องคมนตรีตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา วันนี้พลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาที่กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติเพื่อให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นปราชญ์แห่งการพัฒนาท้องถิ่นด้วยความเข้าใจในบริบทของท้องที่ตนเองอย่างลึกซึ้ง ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปแนวทางการพัฒนาจังหวัดโดยเฉพาะกรณีเยียวยาและฟื้นฟูชุมชนท้องถิ่นภายใต้ชีวิตวิถีใหม่จากผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทอง และรับฟังการบรรยายสรุปจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาที่ได้ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูชุมชนที่ได้รับผลกระทบตลอดจนโครงการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจครัวเรือนและการศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอ่างทองรวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า โครงการในพื้นที่ หกสิบสอง หมู่บ้าน นอกจากนี้องคมนตรียังได้พบปะกับนักศึกษากว่า สามร้อย คน เพื่อบรรยายพิเศษเรื่องคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของบัณฑิตราชภัฏในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการสร้างบัณฑิตราชภัฏให้เป็นวิศวกรสังคมซ่อมและสร้างชุมชนบ้านเกิดด้วยองค์ความรู้ที่ได้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยนักศึกษาจะได้รับการพัฒนาทักษะวิศวกรสังคม สี่ ประการได้แก่ทักษะการคิดเชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทายทักษะการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งระดมสรรพกำลังทรัพยากรเพื่อแก้ปัญหาและทักษะการสร้างนวัตกรรมชุมชนอันจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานของนักศึกษาต่อไปในอนาคต